เออมึงทำอะไรเนี่ย
อยากได้น้องเพชรอมูนเมนต์อะคิว
โอ
อู้แต่เพิ่งได้ลาบูบูเองไม่เป็นไรเปลืองเงินอะ
้ย เอาไม่เอาเหรอ พี่ครับ งั้นเอาอันนี้พี่ เอานี่ครับ เรียบร้อยครับผม ขาผมครับ ตอนนี้เอิญก็ไม่รู้นะครับว่าผมซื้อมาให้มันเรียบร้อยแล้ว
สวย คิวเอาไหม
โอ้โห ชิบหายแล้วแม่งจับสองอันเลย
เออไม่ต้องเอาหรอกเปลืองเงินมาก
อ่ะ <gasps>
ไม่ต้องเอามันเปลืองเงิน
จริงเปลืองเปลืองจริงเอิญไอ้เหี้ยกูต้องเอาสองอันเลย พี่ครับ เท่าไหร่นะครับ 2,400ครับขอบคุณครับ 2,400
อุ้ยชุด
อะไรอีกอะ
น้องลาบูบู
ลาบูบูอีกแล้ว
ใส่กระเป๋า อุ๊ยแต่จ่ายไปเยอะละไม่ซื้อละ
เท่าไหร่ครับ
500
500โอเค สแกนเลย
พอไปซื้อยำก่อนนะ
โอเคครับ โอเคครับ เสร็จละงานนี้ <laughs> เจ้าราบูบู อ่ะเรียบร้อย เสร็จละงานนี้ ขอแต่งตัวหน่อยนะ เจ้าลาบูบู เอ้ยเอิญเดี๋ยวจะรีบไปไหน
อะไร กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วเหรอ จะรีบกลับทำไม
ทำไมอ่ะ
หลับตาก่อน
หลับตาทำไม
เออหลับตาก่อนนะ แทน
มึงจะแกล้งกูเลย
อะไร อะไรแกล้งอะไร แทนแทนแทน
อะไรอ่ะ
ของที่ตัวเองอยากได้ไงเขาซื้อให้หมดเลย
ฮะ จริงจัง
เอ้าจริงดิ
ใช่หรอ
เออ ก็เลยแอบเอามาใส่ให้เลย <laughs>
แล้วกูเดี๋ยวนะ คุณคิวก็ซื้อ
ว้าว ใส่คู่กันเลย
คุณคิวก็ซื้อ
เออ
เดี๋ยวเรามาลุ้นน้องเพชรด้วยกันค่ะทุกคน
เอาลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นคือตัวอะไร นะ
น่ารักจังขอบคุณตัวเองนะ
ก็เขาซื้อให้นั่นละหมดแหละ
เออว่าแต่ มึงไปเอาเงินมาจากไหน
อะไร
อย่าว่านะแอบเอาเงินของเอิญแล้วก็โอนเงินของเอิญเอาโทรศัพท์เอิญไปโอนใช่ไหม
โอ้ไม่ ใช่เงินของเขา
มึงเอามาแต่ไหน
ก็เขาเก็บตังค์วันละ20 บาท